สวัสดีค่ะ เจ๊ฟ้าพามาเบิ่งผักไส้ตันค่ะ นี่ผักไส้ตันนะคะ ที่หลายๆ คนถามเจ๊ฟ้าว่า เออ ผักไส้ตันเอาไปใส่หยังแน่ เจ๊ฟ้าเอาไปใส่อ่อมค่ะพี่น้อง เอาไปใส่อ่อมค่ะ อ่อมหนู อ่อมไก่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง อ่อมหนูอ่อมไก่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะให้เบิ่งยอดมันเด้อค่ะเด้อ นี่ไงคะ ยอดผักไส้ตันค่ะพี่น้องจ๋า เจ๊ฟ้าพามาเบิ่งผักไส้ตันค่ะพี่น้องจ๋า เจ๊ฟ้าปลูกไว้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะให้เบิ่งกล้องหลังนะคะเนาะ แล้วก็เจ๊ฟ้าพามาเบิ่ง นี่เจ๊ฟ้าปลูกดอกไม้นะคะ ดอกไม้แดดมันส่องเนาะค่ะเนาะ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ ปลูกไว้บูชาค่ะพี่น้อง ปลูกไว้บูชานะคะเนาะ นะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ แต่ว่าดอกไม้เนี่ยก็คือเอาไว้บูชานะจ๊ะ กำลังติดค่ะ ในแปลงดอกไม้นี่เจ๊ฟ้าก็หว่านผักชีไว้นะคะ ไว้กิน เดี๋ยวเพิ่นก็เกิดดอกค่ะ เนาะ แต่ว่าผักชีนี่จะนานเกิดได้น้อยหนึ่ง เอาไว้ใส่อ่อมใส่หยังนี่นะคะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าให้เบิ่งกล้องหลังนะคะ ว่าผักไส้ตันเป็นยังไง นี่ค่ะ ผักไส้ตันเจ๊ฟ้าปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ เห็นบ่คะ อันนี้ก็คือเขาไว้ใส่อ่อม อ่อมหนูแบบนี้นะคะ เข้ากันคือหยังนี่ นี่ค่ะ ข้ามาเป็นก็จะเป็นเครือแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นเครือขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเจ๊ฟ้าจะเฮ็ดฮ้านให้เพิ่นอยู่ค่ะ เฮ็ดค้างให้เพิ่นอยู่ค่ะ ผักไส้ตันของเจ๊ฟ้านะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ยามเฮามีหนู เฮาอ่อมใส่หนูก็ได้นะคะ นี่ อ่อมใส่ไก่ก็ได้นะคะ นี่ก็คือผักไส้ตันนะคะเนาะ แต่ว่าภาษากลางเจ๊ฟ้าบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นผักอีหยังนะคะ อันนี้นะ เจ๊ฟ้าปลูกไว้ค่ะพี่น้องคะ มันมีอยู่ในนี่แหละนะคะ เฮาก็เลี้ยงไว้ปลูกไว้หดน้ำไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือผักไส้ตันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามช่องฟ้าสีสวยๆ ค่ะ เจ๊ฟ้าพามาเบิ่งผักไส้ตันนะคะ พี่น้องคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือผักไส้ตันเอาไว้ใส่อ่อมไก่ก็ได้นะคะ อ่อมหนูแฮงแซ่บเข้ากันคักค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามาชมช่องฟ้าสีสวยๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เวลาที่แบบว่าเฮาไปใส่อ่อมนี่นะคะ มันจะมีกลิ่นหอมผักไส้ตันนะคะ พี่น้องคะ เนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นมักมักเลยค่ะ เอาใส่ขั่วไก่หรือว่าขั่วหนูแบบนี้นะคะ มันจะแซ่บนะคะ เจ๊ฟ้าก็มักกินเลยพี่น้องนะคะ แซ่บแซ่บ มันจะเป็นเครือยาวออกไปได้ คันเฮาบ่เด็ดบ่หยัง ต้องเฮ็ดเป็นค้างให้เพิ่นนะคะ แต่ว่าก็ช่วงหน้านี้มันแบบว่าหาง่ายนะคะ หน้านี้จะฮอดหน้าฝนพุ้นละค่ะ ก็จะง่ายแน่น้อยหนึ่งนะคะเนาะ เราก็ไม่จำเป็นว่าต้องอะไรมากมายนะคะ พี่น้องนะคะเนาะ ก็แบบนี้ละค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นผักไส้ตันนะคะ ที่เจ๊ฟ้าเอามาอัปเดตให้กับพี่น้องเฮาได้ชมได้เบิ่งกันนะคะ ขอบคุณหลายๆ เข้ามาชม เข้ามาเบิ่งช่องฟ้าสีสวยๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ นับชั่วโมงต่อไปค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ อันนี้ก็คือพามาแวะชมนะคะ เบิ่งเครือไส้ตัน ผักไส้ตันนะคะ